สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ค่ะอยู่กับจีน่าเจเจนะคะ แล้ววันนี้ค่ะจีน่าก็จะลองพูดภาษา ต่างประเทศกันบ้างนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าเหมือนกัน นะคะ วันนี้ค่ะจีน่าได้มาทำผมทรงใหม่คือ เอาหน้ามาออกค่ะ แล้วก็เอากิ๊บนี่เห็นไหม มาไว้ข้างๆค่ะ แล้วเราก็ลองดูว่าถ้าไม่มีหน้ามาก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมคะ สำหรับวันนี้นะคะก็อาจจะเห็นชื่อคลิปบอกไปแล้วนะคะ ว่าจีน่าจะมาทำคลิปอะไรกันก็ใช่ค่ะจีน่าจะมาทำ What in my phone นะคะก็ ติ้ง pop up ขึ้นมาไม่ใช่นะคะ ก็เอ่อไม่ไม่ไม่เคยลองทำเหมือนกันแต่ว่า เนื่องจากจีน่าไม่ได้สามารถรับ Squishy Tag ได้เพราะว่าจีน่าไม่เอา Squishy มาหรือว่าแค่เอามาแค่ชิ้นเดียวเอามาแค่ชิ้นเนี้ย แล้วคือแบบว่าปะ เอามาทำไม ไม่รู้เหมือนกัน ก็เราจะมาทำ What in my phone ก็ ถ้าใครไม่รู้นะคะจีน่ามี phone เป็น iPhone หก เอส นะคะ เป็นสีชมพูนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ นี่ นะคะ เป็น iPhone หก เอส สีชมพูนะคะ ก็ จะทุกอย่างก็เปิดสแกนขึ้นไปได้นะคะ ก็ เอ่ม บาง มากๆนะคะ แล้วก็มีเคสโทรศัพท์เป็นอันนานค่ะ น่ารักมากๆนะคะ แล้วก็มีเลอะสีข้างบนนิดหน่อยนะคะ ซึ่งอุบัติเหตุเกิดได้ทุกเมื่อนะคะ ก็
ขอบอกไว้ก่อนนะคะว่าคลิปนี้ไม่ทำเพื่ออวดโทรศัพท์ใหม่เพราะว่านี่ก็ได้ประมาณ สี่ห้า เดือนแล้วที่ได้โทรศัพท์นี้นะคะ แล้วก็ไม่ได้พยายามจะอวดโทรศัพท์ แล้วก็ ยังไงไม่พยายามจะทำ ยังไงไม่พยายามอวดของนะเข้าใจไหมก็พยายามแบบ you know.
มีคนถามเข้ามากันเยอะมากว่าจีน่าใช้โทรศัพท์อะไร แล้วก็ ใช้แอปอะไรตัดต่อบ้างก็ในคลิปนี้ก็จะบอกว่ามีแอปอะไรในนี้หรือว่ามีแอปอะไรในโทรศัพท์ที่จีน่าตัดต่อนะคะ ก็เคยเดี๋ยวนะจีน่าไม่ได้ตัดต่อในโทรศัพท์แล้วนะคะจีน่าตัดต่อในคอม หรือว่าโน้ตบุ๊กนะคะ ที่จะเรียกกันได้จีน่าก็ไม่ค่อยตัดต่อในคอมแล้วจีน่าก็ลอง ฝึกใช้โน้ตบุ๊กบ้างเพราะว่า ต้องอัปเดตมั่งนะคะ ก็เลยไม่ได้ใช้ โทรศัพท์ตัดต่อแล้วนะคะ ก็ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไม่รอช้านะคะ เดี๋ยวเราเริ่มมาดูกันเลยว่าจะมีอะไรในโทรศัพท์แล้วบ้างค่ะ let's go โอเคค่ะ ก็อย่างที่จีน่าบอกไปแล้วคือนะคะจีน่า อัดใน หน้าจอไม่เป็นจีน่าก็เลยจะใช้ ตั้งกล้องแล้วอัดกันอย่างนี้นะคะ ก็อาจจะเห็นว่ามัน out focus มากๆเลย ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แต่ว่าก็ อยู่กับมันไปก่อนนะคะ โอเค น่าหวังว่าจะดีขึ้นนะคะ ก็ พอเราเกิดเข้าไปปุ๊บนี่นะคะ ก็จะเป็นรูปจีน่ากับน้องหมาจีน่านะคะ ชื่อน้องมิสซี่นะคะ ก็ ถ้าเรา swipe ไปอย่างนี้ก็จะเป็นรหัสผ่านนะคะ แต่ว่าจีน่าจะไม่บอกรหัสผ่านทุกคนดูนะคะ จีน่าก็จะกด อย่างนี้นะคะก็โอเคค่ะก็ถ้าเรามาหน้าแรกนะคะจะเป็นรูป จี เอ็น นะคะซึ่ง G ก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องเอารูปตัวเองตั้งนะคะแต่ก็ไม่มีอะไรที่จะทำนะคะจีน่าก็จะมีแบบอะไรอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรอะไรพิการพิการนี่แหละนะคะก็ถ้าเราสวัสดลงมานี่ก็จะมี Snapchat จากโอ้ Snapchat แล้วก็ YouTube จากพิมมี่นะคะก็สภาพอากาศตอนนี้ก็ไม่มันก็บอกไม่ได้เพราะไม่มี Wi-Fi นะคะก็อืม <laughs> นะคะก็ตอนนี้เป็นวันที่สิบเก้านะคะไม่รู้ว่าจะลงคลิปเมื่อไหร่นะคะแต่ว่าก็เดี๋ยวดูเอานะคะก็ข้างล่างก็จะมีโทรศัพท์ ไลน์ นะคะซึ่งตอนนี้จีน่าไม่แจก ไอ ดี ไลน์ แล้วนะแล้วก็จะมีเป็นกล้องนะคะ
ก็ทำได้อย่างนี้วิดีโอ photo นะคะ Square Tunnel ที่มันจะทำได้อะไรนะคะก็โอเค
จากนั้นก็จะมี Instagram นะคะก็ G ชื่อว่า underscore Gina JJ นะคะถ้าเห็นนะคะเนี่ยเห็นไหมคะนั่นแหละก็ไป follow กันได้นะคะเพราะว่าจีน่าก็ต้องการ follow นะคะซึ่งจะเห็นได้ชัดว่าตอนนี้ไม่มีอินเทอร์เน็ตเลยก็ไม่สามารถให้ดูได้นะคะก็จะมีแบบนี่ก็มีอยู่ยังมารูปเป็นของโซโซวิสกายเพย์เฮาส์ถูกแล้วว่าโพนี่อะไรก็ไม่รู้โฆษณาว่าโพนี่บลาบลาอีกมากมายนะคะก็นั่นแหละเน็ตไม่มีนะคะก็เห็นได้ชัดจากนั้นเราจะมาหน้าที่สองนะคะซึ่งหน้าที่สองนี้ก็จะมีเป็นเดี๋ยวต้องมาย้ายอยู่ข้างล่างมี setting นะคะมี App Store เอ่อนาฬิกากล้องแล้วก็มีเอ่อเครื่องคิดเลขที่น่าคิดบ่อยมากๆแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ค่อยใช้แล้วนะแล้วก็จะมีเป็นโน้ตนะคะซึ่งอ๋ออันนี้เป็นวันที่เราไม่รู้ก็เนี่ยเป็นคำท้าที่ทุกคนท้ามาที่จีน่าก็จดไว้ในนี้นะคะ
ฟารี่เอ่อ Chrome นี่จีน่าไว้แบบว่าเอ่อทำยังไงอะเอามาใส่เล่นเน็ตตกใจนะคะเดี๋ยวปิดเสียงก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าเอ๊ะปิดเสียงตรงไหนตรงนี้นะคะโอ้ก็ปิดตรงนี้ก็ได้นี่ปิดตรงนี้นะคะนี่ก็ Chrome นี่จีน่าไว้เปลี่ยน thumbnail ประมาณนี้เนาะถ้าเห็นเนี่ยจะเป็นแอปอย่างนี้นะคะแอป Chrome แล้วก็มี Contact White Message แล้วก็ Weather นะคะก็คือสภาพอากาศนะคะแล้วก็มี Photo ซึ่งมีรูปเยอะมากแล้วก็อันนี้มันเป็นรูปที่ลบไปแล้วเนี่ย
ปฏิทินนะคะแล้วก็ All Extra App ที่น่าไม่ใช้ก็จะมี Tips Tips นี่มีประโยชน์มากเลยนะเวลาทุกคนไม่รู้ว่าใน iPhone มีอะไรบ้างก็สามารถเข้ามาดูได้ใน ทิปเนี่ยแหละนะมันก็เน็ตไม่มีไงก็เลยเปิดไม่ได้นะคะก็โอเค
แล้วก็มีอีกหลายแอปที่อยู่ในนี้นะคะจากนั้นก็จะมี Messenger Symbol นี้ก็เวลาจีน่าต้องการเอ่อยังไงอะเอ่อ symbol น่ารักน่ารักหรือว่าพวกอีโมจิน่ารักจีน่าก็โหลดแอปนี้มาเพื่อใช้โดยเฉพาะนะคะแล้วก็จะมีพวกอีโมจิเป็นหน้ากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กประมาณนี้เนาะแล้วก็มีเป็นฟอนต์ Messenger แล้วก็มันจะมีแบบถ้าเราอยากได้ตัว G มันก็จะขึ้นมาให้ว่ามีตัว G แบบไหนบ้างเห็นไหมแล้วก็อยากได้ตัว K ก็มันจะมี K แบบไหนบ้างเอ่อ S อะไรก็มีทุกตัวนะคะ
ไปที่หน้าต่อไปนะคะก็เป็นนี่ค่ะเป็นพวก Social media ข้างหลังของจีนะคะ <laughs> เห็นแล้วนะคะก็จะมีเป็นอันนี้เวลาจีน่าต้องการส่งภาพจาก กล้องที่ใช้อยู่นี่เข้าโทรศัพท์ก็จะใช้นี่นะคะ เป็น Canon Connect นะคะ ก็ไม่เข้านะคะ เพราะว่าไม่ได้ใช้นะคะ ก็มี YouTube ซึ่งเน็ตมันกากมากนะคะ ก็เลยไม่อยากจะเปิดนะคะ มี Gmail ที่ไม่อยากเปิด แล้วก็มี Google Plus ไว้เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ แต่ว่าตอนนี้ก็เปลี่ยนใน YouTube ได้แล้ว Musical Musically นะคะจีน่าเรียกเรียกชื่อผิดมาตลอดนะคะ มันต้องชื่อว่า Musically แต่ว่าจีน่าไปเรียกว่า Musically นะคะ ก็เออจีน่าก็เรียกผิดมาตลอดชีวิตก็ขอโทษนะคะ ก็มี Dumb Match นะคะ แล้วก็มี เอส เอฟ จีน่าก็เวลาอย่างนี้จีน่าเป็นคนชอบไปดูหนังกับเพื่อนมากนะคะ ก็โหลดมาเพื่อเวลามีเวลาเพื่อนๆว่างๆก็โหลดไปดูหนังกัน แต่นี่มันมีแบบ ไม่รู้ว่าตั้งแต่ดู The Boy แล้ว Love Say Hey ก็ดูแล้วนะชอบมาก แต่ว่าก็ นั่นแหละนะคะ แล้วก็มี Lazada นี่ก็เวลาจะซื้อของ power bank อะไรก็ซื้อใน Lazada นะคะ แล้วก็มี KakaoTalk ที่ไม่ค่อยได้เล่นนะคะ เพราะลืมรหัส แล้วก็มี Snapchat ที่บางคนก็ส่งเข้ามา เอา นี่ไงไม่เห็นไหมกล้อง ก็ มันก็สแกนหน้าตัวเองได้ เดี๋ยววันไหนก็เล่นให้ดูแล้วกันเนาะไม่รู้ก็จะมี Twitter นี่ไป follow ได้ที่ underscore Gina J J นะคะ นี่ นี่เลย นี่ ต่อไปนะคะก็จะมี Facebook นะคะ เพราะว่าตอนนี้จีน่าไม่แจกเฟซแล้วนะ เพราะว่าเพื่อนไอเข้ามากันเยอะมาก เพื่อนเพื่อนคนอื่นนะคะ ก็เลยไม่ค่อยแจกเฟซเท่าไหร่นะคะ ก็มี Messenger แล้วก็ในนี้ก็จะเป็นพวกแอปตัดต่อนะคะ ก็มี iMovie เห็นไหมนี่แหละ ก็ โอ้ประมาณนี้นะ ก็อันนี้ก็เดี๋ยววันไหนว่างๆก็จะมาให้ดูแอปคร่าวๆก่อนละกัน ก็จะใช้สองแอปสองแอปเนี้ยเป็นแอป ที่ใช้ตลอดนะคะ ก็ เวลาทำ thumbnail เนาะต่อมาก็จะเป็นเกมนะคะ ก็ตอนนี้ติดเกมนี้มาก เห็นพี่แป้งซีบริงเล่นก็ชอบมาตลอดนะคะ อีอะไรเนี่ย อะไรไอโอนอ่ะ เป็นพวก Movie กับ Music นี่ก็เป็นแอปที่น่าใช้โหลดเพลงค่ะ ก็ เออโหลดเพลงเข้าเครื่องอะไรประมาณนี้ก็โอเคนะ โอเคค่ะ ก็จบแล้วค่ะ โอเคค่ะ ก็จบแล้วนะคะกับ What in my iPhone ก็โอเคค่ะ ก็จีน่าก็ได้โชว์แอปบางแอปที่จีน่าใช้ไปแล้วนะคะอยู่ในนี้เรียบร้อยนะคะ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ให้จีน่านะคะ แล้วก็ไปกด subscribe ให้จีด้วยนะ วันนี้จีไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย Adios amigo.
Sorry now.